Hello, motherfucker.
อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เราอยู่กับเกมอะไรเอ่ย
ห้องน้ำสีเหลืองเหรอ
ครับผมวันนี้เราอยู่กับเกมห้องน้ำสีเหลืองพ่อ วันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า
สุภาพหน่อย
มันมีชื่อว่าอะไรวะ กูอ่านภาษาอังกฤษดิ
อืม
Apeirophobia โอเค Apeirophobia นะครับเกมนี้เลย ผมจะเริ่มกันเลยแล้วกัน พร้อมกันไหมทุกคน
ใครอ่ะ
เกเรแมนเหรอ ไปเลยนะ ปึ๊บวิธีเล่นเกมนี้ให้แบบได้อรรถรสที่สุดเว้ยกูรู้ ง่ายๆไปมึงกด
VR
ESC กด setting คำว่า volume หรือ volume ปรับประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะนั่นแหละ โอเค เพื่อบรรยากาศ
ไม่กด อุ้ย
เริ่มเลยไหมกัส เกมนี้มันแบบ การเดินนี่คือเอียงหัวตามซ้ายขวา
กระดาษอะไรอ่ะ
ไหนกระดาษเช็ดตูดหรือเปล่า
<coughs> เออเออโอเคไม่กลัวหรอก
เขาน่าจะบอกว่าตอนที่เราแบบเจอผีให้เราวิ่งมุดเข้าท่อหรือเปล่าใช่ท่อไหมไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูเปิดเสียงอะไรไม่รู้
เปิดอะไรกัส
เฮ้ยเอียงเอียงซ้ายเอียงขวา
เอ้ยตัวเฮดคือติดติดติด
เฮ้ยกูเห็นโอ้ไฟ
ใจเย็นใจเย็น
เห็นไฟเห็นไฟ
ป่ะพวกเราเริ่มกันเลยนะมา
ไม่
เริ่มสำรวจเกมผีไม่เห็นจะน่ากลัวเลย
เริ่ม เฮ้ยเลย
<laughs> เอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปก่อนเลยเอ้ยมึงลองกดยกกล้องขึ้นมาดิ
ไอ้วิ่ง เฮ้ย
ไอ้กัสกดยกกล้องขึ้นมาดิกัส
อะไร ทำไมอ่ะ
ลองกดยกกล้องขึ้นมาแล้วกดแบบกดใช้ดิ โอ้
เฮ้ย
โว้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 ใจเย็น
เออไม่กลัวหรอก ไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวแล้วมึงจะตะโกนทำไมวะ
กลัวไม่กลัว แล้วเวลาเจอผีต้องทำไงอ่ะ
อ๋อตัวใครตัวมันไง
ดูหน้าบัญชรหน่อย
เฮ้ยตรงนั้นมีไฟแดงๆอ่ะ
เออต้องไปแล้วกัส โตตามมาเลยโตไม่ต้องกลัวโตไม่ต้องกลัว อันนี้อะไรเนี่ย เขามีไฟไว้ทำไมอะ ไฟแบบนี้ มีไว้สื่ออะไรวะ
แล้วเราต้องทำอะไรกับชีวิตเราอ่ะ
ออกเกมใช่ไหม
จุดประสงค์ <laughs> จุดประสงค์เกมนี้กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ให้เราไปเดินหาแบบผีเฮ้ย รูแสงว้าว เข้าไปได้ปะ
เฮ้ยเข้าไปได้ด้วย
จ๋า
โอ้ my god อะไรวะเนี่ย
เอ๊ะ อ๋อ
วิซากอะไรไม่รู้
รู้
ซากคนตายเหรอ
สปาเกตตี้เหรอ
เฮ้ยมึงอย่าลุกขึ้นมานะลุกมากูไปแล้วนะไปแล้วบาย
เฮ้ย
<laughs> มาอยู่เร็ว
เฮ้ยเดินไปได้
แบบนั้นดิ
อะไรอะไร
กินเอา
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ ไอ้จอกูค้างเฮ้ย
หน้า
เอาแล้วไง
จอคือแบบ หันตามอัตโนมัติอะ
โอ้
อะไรโตอะไร เอาโตทำไมมึง moonwalk อะโต โต moonwalk
เฮ้ยจอกูค้างอ่ะ
โต moonwalk ค้างอะไรมันก็ยืนเดินอยู่นี่
ไอ้กูหันหน้าจอไม่ได้
เอาไอ้โตออกเกมไปแล้ว
เอาตัวออกแล้วเอาตัวออกไปแล้ว
โตไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเสียงเหี้ยเลย
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะกูมองไม่เห็นจอกูค้างอยู่
กูไม่รู้
เหรอได้
เฮ้ย
โอ้ ของแท้ตัวนี้
มันวิ่งตามมา
เฮ้ยกูมองไม่เห็นจอกูค้างอยู่
ไอ้
เฮ้ยจอกูค้างอยู่ชิบหายแล้ว
โอ้ยผี กูเห็นแล้วไอ้การกูไปแล้วบายบายกูไปแล้วจุกู
กูหลับตา หลับตา
ไปแล้ว
ไม่กลัวหรอกกูไม่กลัวหรอก เฮ้ยจอกูค้างอะทำไงอะ
เฮ้ยทำไมเสียงหัวใจเต้น
ช่าง เอ๊ะอะไรอะเกิดอะไรขึ้น
Oh my
เล่นกันสองคนไปก่อนนะ
มันเห็นกูละมันเห็นกูละมันเห็นกูละ
ตอนนี้กูเดินแบบไมเคิลแจ็คสันเลยตอนถอยหลังอะ
เฮ้ยมันวิ่งตามไอ้ชิบหายแล้วมึงเอ้ยวายไปแล้ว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 
เอ้า กูหายแล้วไงกูอยู่ตรงนี้ <laughs> มารับกูหน่อย
กัด
ฮะ
กูตายไปแล้ว
อ่ะแล้วกูจะอยู่ทำไมอะอย่างเงี้ย
เออมันเกิดใหม่ได้ ไอ้กัด ว่าทำไมมันไล่กูอะ
อืม กูแอบอยู่ตรง ได้ยินเสียงเดิน
ถ้าเสียงหัวใจเต้นคือผีอยู่ใกล้มึงนะ
แอบอยู่ตรงมุมห้องอ่ะ
ไฟสีชมพูปะอยู่ใกล้ๆไฟสีชมพูปะ
เป็นในโทรศัพท์ เปล่า ห้องไหนไม่รู้ ผีมาแล้ว
อยู่ไหนอะผีอยู่ไหนกูไม่เห็นนี่มึงอยู่ไหนวะ แต่กัดมึงอยู่ไหนกูหามึงไม่เจอว่ะ ไปกูเดินเข้ามาแถวนี้แล้วได้ยินเสียงหัวใจเต้นวะ
กูเต้นไม่หยุดเลยตอนเนี้ยกูเต้นไม่หยุดเลยอะตึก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 เลย
มันเต้นยังไงแบบ มันเต้นแบบไหน
ตึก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 เลยเออมีเสียงซ่าปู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 
มีเพลงแดนซ์ไหม
เออตื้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 อ
เฮ้ยทำไมกูเจอสายลุงอะ แบบเป็นโคมไฟมีสีชมพูสีเขียวสีฟ้า
อ้าวผีมา
มึงโดนไล่แล้วใช่ไหม
ไอ้ กูตายอีตกใจรักบ้านเลยเลยเอ้ย
<laughs> เกมมันไม่น่ากลัวจริงเกมมันไม่น่ากลัวหรอก
ไอ้กูตายไปแล้ว ตกใจลั่นบ้านเลยข้างบ้านด่าเราอีกเนี่ย เออ เราไม่ชนะหรอกเว้ยเพราะเรายังไม่รู้ว่าจุดหมายต้องทำอะไร เอ้ยจอหายค้างแล้วว่ะไอ้กูอยู่ที่ไหนเนี่ย
ทำไมกูอยู่ตรงไฟสีแดง
เฮ้ยกูไปอยู่คนเดียวเฮ้ย
ไม่เหมือนกูแหละ
เฮ้ยกูมันมีลูกศรชี้ไปตรงนู้นด้วย
เออมึงก็ตามลูกศรไปโอ้ย โอ้
เฮ้ยออกเกมดีกว่า ออกเกมดีกว่า
โอ้ my god
เอ๊ะมันจะเกิดที่เดียวกันป่ะ
แม่ง jump scare กู
มันจะเกิดที่เดียวกันป่ะมึงตายยังอ่ะ
ยังไม่ตายมัน jump scare กู
โอเคกูว่าไม่อยู่นะ ลาก่อนอยู่เดียวไปต้องมึงอ่ะ
เอ้ยเอ้ยมึงกูได้ยินเสียง มึงกดปะมึงกดติดติดติดปะ
ไม่ใช่
มาแล้วเกิดใหม่ละกัดอยู่ไหนเออนี่ไงโอ้ สวัสดี
เออ
เราไปด้วยกันดีกว่าด้วยกันนะ
ไอ้น่าคุยบ้าน
ตายก็ตายไปด้วยกันดีกว่ากูถือกล้องถ่ายมึงเลยมึงเดินเลยจัด ไปเลยนำ
เอ้ยถือกล้องไป กล้องมันทำอะไรได้อะ
ตากล้องไงตากล้องจะถ่ายมึงถ่ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันอยู่ไหน
ไอ้
อ่าอ่า
จะกู ไอ้การวิ่งสู้ชีวิตวิ่งสู้ชีวิต วิ่งตามกูเร็ว ไอ้กูเพิ่งเกิดนะเฮ้ยมึงใจเย็นดิ
เออสไตล์ออกเกมแม่งเลย
โอ้ โอ้ยยังเหนื่อยเลยสัส
เฮ้ยตัวตรงนี้ดิ
โอ้โห ตอนแรกกูก็เคยมาห้องแบบนี้เหมือนกัน แต่กูยังไม่ได้แบบเข้าไปลึกอะกูฆ่าตัวตายก่อน เดี๋ยวนะ มันตามมา มันตามมา
วิ่งดิวิ่ง
วิ่ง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 
มือสั่นมือกูสั่นมือกูสั่น
ไอ้กัสมึงตามกูมาเร็ว
มึงอยู่ไหน เฮ้ยทำไมหน้าจอเป็นแบบเนี้ย
มันเหนื่อยมันเหนื่อยเว้ย ไม่ใช่เกมแม่งโหดจังวะ เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยชนะแล้วชนะแล้ว
ชนะพ่อมึงไงเกมนี้มันออกไงกูยังไม่รู้เลย
เอามึงอยู่ไหนไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันตามมาไอ้กัดกลับเร็วกลับเร็ว
มึงอยู่ไหน
เอามึงหลอกกับกูอะ
ไอ้ผีผีผี
เอากูเจอผี
ไอ้ผีจะตัวข้างกู
มันมาหามึงปะ
ใช่มันวิ่งหาก
อ้าว bye bye กัด
ู
bye bye กูตัวใครตัวมันแล้วมึง
ไอ้กูกลับมาห้องเดิมห้องสี่เหลี่ยม
ห้องไหนที่มีบันไดปะ
เออ อ้า
ตายเหรอ
เออเรียบร้อยโดนฉกแล้ว
เหี้ยผีแม่งโหดจังวะ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเกม โอ้เกินมา40 Robux
เฮ้ยเสียงใครร้องไห้
หน้ามืดเลยหน้ามืดเลย
เสียงใครหาว เหลือกูเหลือตัวคนเดียวกูเหลือตัวคนเดียวไอ้กัส
โชคดีโชคดีเพื่อนโชคดี
เดี๋ยวแป๊บนึงมึงเงียบๆดิ
ลืม
ว้าวโอ้โอ้ยโอ้ my god โอ้ โอ้ โอ้
ไปยังไหม
โอ้ย
ไปยังไหม
อ๋อเสียง อะไร โอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมไปแล้วผมไม่อยู่แล้วบ๊ายบายครับคุณผู้ชมโอเค บ๊ายบาย